เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กับผมนายสากเสิร์นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่ Genji นะครับ ตัวละครที่มีความสามารถในการจัดการกับแนวหลังของศัตรู และก็มีความสามารถในการไต่กำแพง รวมไปถึง mobility ที่สูง Genji นั้นเป็นตัวละครที่เหมาะกับคุณมากเลยทีเดียว ถ้าเกิดคุณต้องการสิ่งนั้นที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่
本気を見せてみろ。
ตัว Genji ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้กลายเป็น frontline ของการต่อสู้นะครับ แต่เหมาะกับการเป็น flanker ที่ดีนะครับ โดยตัวละคร Genji นั้นจำเป็นจะต้องเข้าสู่แนวหลังของศัตรู แล้วก็คอยป่วนแนวหลังศัตรูให้ศัตรูไม่สามารถทำไม่สามารถอยู่เฉยๆได้นั่นเองผมพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งนี่คือหน้าที่สำคัญของ Genji ทุกคนควรจะทำนะครับ คือตัว Genji นะมี max เอช พี ที่น้อยมากแค่ สองร้อย แล้วก็อาวุธของเขาเป็นดาวกระจายครับที่ทำ damage ได้ยากนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดู skill ดีกว่าเขาทำอะไรได้บ้างครับ การโจมตีปกติของเขานะครับ การโจมตีปกตินั้นจะสร้างความเสียหาย ยี่สิบแปด ต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้งนะครับ สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายคีหรือไม่ก็ตาม ฉะนั้นการโจมตีที่หัว สาม ครั้ง damage ก็ได้แค่ แปดสิบสี่ นะครับ โอเคนะ การโจมตีของเขาทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่ว่าจะเป็นการปาแนวนอนหรือปาแนวตรงก็จะสร้างความเสียหายเท่ากันนะครับ แต่การคลิกขวานั้นจะทำความเสียหายได้รวดเร็วกว่า คือ cooldown per shot จะน้อยกว่านั่นเองครับ สามารถฟางได้เร็วเร็วกว่าการคลิกซ้ายนั่นเอง ต่อมาครับ skill หากินของ Genji ก็คือ skill reflect นั่นเองครับ การ reflect เนี่ยสามารถ reflect ได้แทบทุกอย่างที่เป็น projectile เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะ
始め。その程度か。竜が我が敵を食らう。始め。
冻住，不许走。
I am ready. Flow like water. I am ready. 上等だ。Come on. 本気を見せてみろ。
その程度か。I am
ต่อมาครับคือ skill ตัว shift นั่นเองครับ skill ตัว shift เป็นการพุ่งฟันนะครับสร้างความเสียหาย ห้าสิบ หน่วยนะครับถ้าเกิดว่าเราสังหารศัตรูได้ skill shift เราจะ cooldown เสร็จทันทีนะครับจะสังเกตได้ว่าผมสามารถพุ่ง shift ได้อย่างรวดเร็วทันที เมื่อผมฆ่าศัตรูตัวใดตัวหนึ่งได้นั่นเองครับ
人間など
เป็น skill สำคัญมากในการเก็บ kill ในศัตรูที่เลือดน้อยๆนะครับ ทำให้ Genji นั้นมี mobility ที่สูงมากเวลากด ulti นั่นเองนะครับ
よし。
และอีกอย่าง skill shift นะครับสามารถที่จะทำการข้ามแผนที่ได้ด้วย ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างในบางจุดให้ดูนะครับที่ผมรู้นะ สำหรับในจุดนี้นะครับจำเป็นจะต้องใช้ทักษะในการฝึกฝนพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดคุณพลาดก็จะตกไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ต่อมาครับสำหรับ ulti ของ Genji นะครับเป็นการชักดาบออกมา ในระหว่างนี้ Genji จะไม่สามารถที่จะใช้ดาวกระจายตัวเองได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นการโจมตีแบบใกล้เท่านั้นนะครับ การโจมตีหนึ่งครั้งของเขาสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อครั้งนะครับ และก็ มี cooldown ในการฟัน หนึ่ง วิต่อหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งคุณจำเป็นต้องเลือกจังหวะการใช้ ulti ให้ถูกต้อง เพราะว่าเลือด Genji นั้นน้อยมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวต่อมาเราสรุปกันดีกว่าครับว่า Genji นั้นเป็นตัวละครที่มี playstyle ประมาณไหนนะครับ ตัว Genji นั้นนะครับเป็น playstyle ที่มี เน้นการเข้าไปที่ backline ศัตรูนะครับแล้วก็สังหารศัตรูจาก backline ไม่ใช่ตัวที่เป็น frontline นะครับดังนั้นใครที่ชอบการไปหลอยตูดชาวบ้านครับฉะนั้น Genji ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เหมาะมากสำหรับใครที่ชอบไปแบบ สอย sniper ฝั่งนู้นนะครับจริงๆส่วนตัวผมและก็ชอบเล่นมากเพราะว่า มันเป็นตัวที่จัดการกับ Widowmaker ได้อย่างเฉียบขาดมากเลยจริงๆครับผมรำคาญอีเจตูดนี่มากเลยบอกตรง โอเค Genji นะครับมี skill อีก skill หนึ่งที่เป็น skill หากินคือ Reflect นั่นเองครับ skill Reflect เนี่ยถ้าเกิดใช้ถูกจังหวะเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยน teamfight ได้เลยทันทีนะครับ ฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่คุณต้องทำการฝึกฝนนะครับเพื่อการต่อสู้ที่อย่างดุเดือดนั่นเอง Genji นั้นเป็นตัวละครที่จำเป็นต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเนื่องจากการโจมตีปกติของเขา ใช้งานได้ยากมากทีเดียวนะครับและก็มันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะ คือมันต้องใช้การเล็งที่ที่ต้องฝึกฝนนะเออเอาง่ายๆนะครับ ตัว Genji นะครับเกิดมาเพื่อเคาน์เตอร์ตัวละครอย่างเช่น sniper นะครับก็หรือพวกตระกูล Widowmaker นั่นเองนะครับสู้บัสตันได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สู้เซยต้าได้นะครับโดยเฉลี่ยนะที่ผมเล่นนะครับ ตัว Genji เนี่ยจะสู้ ได้กลางๆเวลาสู้กับพวกโซเจอร์กับพวกแมคเครนะครับอันนี้แล้วแต่จังหวะการกด reflex เราว่าฝั่งนู้นจะใจร้อนขนาดไหนนั่นเองนะครับแต่ตัวละครที่เราสู้ด้วยยากๆเลยนะครับก็คือ ซิมิเตรีย มีฟาร่ามีไอวินสตันหรือกอริลล่าแหละครับแล้วก็ตามด้วยไอซาเรียนะครับ ความจริงซาเรียเป็นตัวละครที่โลกลืมมากแต่ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ strong ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่ง Genji สู้ได้ยากมากๆเลย โอเคครับประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับตัวละคร Genji ครับหวังว่าคงถูกใจใครบางคนนะครับที่ชอบการล้วงแนวหลังศัตรูซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นั้นเหมาะมากๆเลยสำหรับจัดการกับเจ๊ตูดหรือว่า Widowmaker นี่เองนะครับ <laughs> จริงๆผมผมชอบเล่นมามากๆเลยทีเดียวโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับก็ยังคงจะเป็น จะพยายามรีวิวตัวละครให้ครบ ยี่สิบเอ็ด ตัวทั้งหมดนะครับก็อาจจะเป็นพื้นฐานให้สำหรับใครที่เพิ่งเล่นเกมนี้นะครับเหมาะแก่การจะดูไว้เป็น guideline นะครับว่าตัวละครนี้มีเทคนิคใดบ้างนะครับและก็มีความสามารถด้านใดบ้างนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างเพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook SMOKEY BABA เช่นเคยนะครับโอเคครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคนติดตามชมนะครับสวัสดีครับ